สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้เราอยู่กันที่ร้านกำเนิดซาลอนนะคะ ก็วันนี้ มีออเดอร์มารัวๆ ขายดีมากรุ่นนี้นะคะ ใครที่อยากได้ ไว้ใช้งานนะคะ มือใหม่ก็ดี มือเก่าก็ดี ใช้ดีนะคะ ปัตตาเลี่ยนมีคุณภาพนะคะ บริษัทของคนไทยนะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อปัตตาเลี่ยน Barber Brain Black Beast 2 นะคะ รุ่นตัวนี้นะคะเป็นสีดำนะ BB 108ก็ได้ชื่อรุ่นนะคะ ยอดนิยมขายดีจริงๆตัวนี้นะคะ รับคมพร้อมใช้งานนะคะ ในกล่องจะมีฟันรองเนี่ย ตามกล่องอ่ะ5เบอร์นะ แต่จริงๆอ่ะให้มาทั้งหมด6เบอร์นะคะ มีหวีน้ำมันแปรงปัดนะคะ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะ ของคุณเกษินีนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะ สั่งซื้อเข้ามาเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้จะรีบแพ็คและจัดส่งของให้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ สั่งซื้อต่างหากนะ ไม่ได้มีแถมให้ในกล่องนะคะ ในกล่องจะมีหวีอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้เป็นหวีแต่งบางพิเศษนะคะของ USA นะคะ ตัวนี้เป็นหวี standard นะ เป็นคู่นะคะ มีขาวใหญ่กับขาวเล็กนะคะ ตัวนี้ของคุณเกษินีนะเดี๋ยวเรามาดูในกล่องเลยนะคะว่า เขามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือขออนุญาตลูกค้านะคะ แกะ สินค้าที่เขาแพ็คมานะ เพราะว่าต้องการเอาสินค้าเนี่ยปัตตาเลี่ยนเนี่ยไปลับคมนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คระบบไฟนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านในนะคะ ว่ามันครบถ้วนหรือไม่ นะคะ แกะมาแล้วนะคะ เราก็มาดูเลย ว่ามีอะไรบ้าง เอานี่ฟันรอง 1 2 3 4 5 6 เห็นไหม ตัวกล่องอ่ะมันมีแค่5นะ แต่ของจริงก็ได้6ถือว่าได้กำไร คุ้มๆไปเลย6เบอร์แล้วนะ กล่องนี้นะคะได้หวีสีส้ม แต่ละกล่องไม่ต้องสงสัยนะคะ มันจะได้หวีตรงเนี้ย แต่ละสีเนี่ยคละกันนะคะ มีสีน้ำตาล สีเหลือง สีเขียว สีส้ม น้ำเงิน ดำ ไม่ต้องสงสัยนะคะ มันเป็นลูกเล่นของเขานะคะ แข็งแรงใช้งานได้ แล้วก็อะไร น้ำมัน นี่รุ่นนี้ ชอบแปรงปัดตรงนี้นะคะ มีด้ามนะคะ สมัยรุ่นก่อนๆจะเป็นอันเล็กๆ ใช่ไหมเพื่อนๆอันเล็กๆ อันนี้มีด้าม ไม้กวาดชอบตรงนี้แหละ ใช้งานได้จริง แล้วก็มีอะไร มอเตอร์อะแดปเตอร์ สายชาร์จนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวอุชาร์จให้ดู แล้วก็มีอะไรคู่มือการใช้งานนะคะแล้วก็มีอะไรนี่ ใบรับประกันสินค้านะคะ มี2ส่วนนะส่วนสำหรับลูกค้ากับส่วนของสำหรับอะไรบริษัทนะคะลูกค้าก็เขียนชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ส่งกับบริษัทนะคะบริษัทก็ การันตีให้นะคะมอเตอร์1ปีนะตัวนี้นะ อ่ะมาดูเลยนะคะภายใน ถุงนี่เห็นไหม มีตัวอะไรกันกระแทก แกะเวลาแกะก็แกะง่ายๆนะเพื่อนๆงัดตรงนี้ออกนะอย่าไปงัดตรงฟันนะงัดตรงนี้ออกเนี่ยงัดขึ้นแป๊ก แค่นี้เองก็ออกแล้วนะคะ หูปรับตรงเนี้ยรุ่นนี้เขาจะพิเศษตรงที่เขาจะไม่ได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบเหมือนของวอนนะเขาจะมีตัวล็อกตรงเนี้ยทั้งหมด4แป๊กนะคะแป๊กอันแรกก็คืออะไรฟันชิดใช่ไหมแป๊กที่2แป๊กที่3และแป๊กที่4ตรงเนี้ย เหมาะมากเลยสำหรับมือใหม่เหมาะตรงไหนรู้ไหมข้างขวาไถ2แป๊กข้างซ้ายคุณก็ต้องจำได้ว่าเป็น2แป๊กคุณก็ตัด2แป๊กถูกไหมนี่แหละเคล็ดลับ เนี่ยข้อดีตรงนี้คุณก็ค่อยๆปรับนะค่อยๆปรับใจเย็นๆอย่าปรับแรงมันเป็นอะไรพลาสติกเป็นโครเมียมเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอาจจะแตกหักได้นะคะก็ เบาๆมือนิดนึง นะคะแล้วก็ส่วนเรื่องสวิตช์ปิดเปิดก็สมบูรณ์ดีนะคะฟันตรงนี้เอาไปลับคมให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมน้ำมันเนี่ยเยิ้มๆเลยเห็นไหม ตัวนี้ฟันชิดนะคะแล้วก็ฟันมันไม่ร้อนเร็วนะมอเตอร์ก็อึดนะคะ มอเตอร์ประมาณ เท่าไหร่ 6,000 นี่ 6,000 รอบต่อนาทีปรับได้4เลเวลเห็นไหมแบตเตอรี่ลิเธียมแบตเตอรี่ 2,600 เห็นไหม ตรงนี้นะคะก็น้ำหนักเบานะน้ำหนักประมาณไม่น่าจะถึง3ขีดด้วยนะเหมาะมากนะคะด้ามจับถ้ากลัวลื่น wristband นะคะของปัตตาเลี่ยนนะที่เป็นวงเล็กๆนะคะเป็นหนังยางเอามาคล้องไว้นะการบางคนเหงื่อเยอะนะคะที่มือตัดผมนานๆบ่อยๆเนี่ย ไปซื้อมาครอบไว้มารัดไว้นะพวก wristband สำหรับปัตตาเลี่ยนนะจะป้องกันลื่นไม่ให้หลุดมือนะคะตรงนี้ก็ทำความสะอาดง่ายๆนะคะก็หลังทุกครั้งหลังใช้เสร็จนะคะใช้แปรง นะคะนุ่มๆนะคะปัดกวาด ใครชอบอันเล็กก็ใช้อันเล็กใครชอบอันใหญ่ก็ใช้อันใหญ่นะคะปัดกวาดนะไม่แนะนำให้แกะเอาไปล้างนะเพื่อนๆมีลูกค้านะคะท่านหนึ่งคุณป้า กับคุณลุงนะคะเขาแจ้งมาว่าซื้อปัตตาเลี่ยนกับช่างอูไปแล้วคุณลุงแกอยากรู้ว่าข้างในเขาทำยังไงรื้อหมดเลย ทีเนี้ยพอประกอบเข้าอ่ะฟันมันไม่ชิดเหมือนเดิมตรงเนี้ย ตัดไม่ได้เลยเพิ่งซื้อของไปทีนี้ก็เลยบอกเดือดร้อน ให้ส่งกลับมาเพื่อที่จะส่งกลับให้บริษัทเขาซ่อมนะคะกูก็จะเป็นคนดูแลให้นะคะคุณลุงคุณป้าวางใจได้นะคะตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องฟังดูฟังเสียงดู ฟังเสียงดู เสียงก็ไม่ได้ดังจนเกินไปนะเพื่อนๆไม่น่ารำคาญนะเสียงเขาก็จะ smooth นะคะไม่ได้ดังกึกกึกกึกเนี่ยเสียงเลยนี่มาอยู่นี่ เห็นไหมฟันก็ สม่ำเสมอดีนะคะสถานะไฟตอนทำงานก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะตอนชาร์จจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้มาดูวิธีชาร์จนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูมาเข้ามาใกล้ๆค่ะ ตรงนี้นะคะเสียบนะง่ายๆเสียบไปเลยไฟบ้านปกตินะคะ แล้วเราก็ดูนะคะที่ตูดมันจะมีขีดเห็นไหมคะง่ายๆให้มันตรงล็อกกันแค่นั้นเอง เนี่ยจิ้มจิ้มเข้าไปยังไม่ทันดันเข้าไปเลยเนี่ยไฟสถานะการชาร์จขึ้นเป็นสีอะไรสีแดงเพื่อนๆดันเข้าไปตรงๆนะอย่างงัดลงนะคะไม่งั้นเขี้ยวเหล็กข้างในมันจะหักดันขึ้นไปตรงๆให้สุดสถานะไฟชาร์จจะเป็นสีแดงนะคะ เมื่อเราไถจนหมดนะคะตัวนี้นะเราสามารถเสียบตรงเนี้ย ดึงสายออกมาให้ยาวนะคะเราสามารถเปิด แล้วก็ใช้งานต่อได้เลยนะทำเป็นแบบปัตตาเลี่ยนมีสายก็ได้นะคะ มาดู เดี๋ยวอูจะไถให้ดูนะคะ ว่ามันคมแค่ไหนนะคะเพื่อนๆที่ได้ปัตตาเลี่ยนไปนะคะก็จะมีเศษผมนะคะติดไปบ้างนะคะไม่ต้องสงสัยนะเป็นของแท้มือ100%นะคะไม่ต้องว่ากลัวว่าเป็นของมือสองนะ ว่าที่ร้านหรือทีมงานเนี่ยเขาจะลองกับเศษผมจริงๆให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อ่ะวิธีถอดดึงตรงๆเลย แค่นี้ก็หลุดแล้วนะคะมันอาจจะฟิตนิดนึงนะเพราะมันเป็นของใหม่นะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะมาดูจะลองให้ดูนะ อ่ะเปิดเครื่องนะคะอย่าลืมบีบมุมตรงนี้ด้วยถ้าปัตตาเลี่ยนที่แบบแรงๆนะคะมอเตอร์แรงๆนะบีบมุมตรงนี้นะแล้วก็เปิด ไหมอ่ะทีนี้มาดูมุมด้านซ้าย ปรับก่อนอื่นปรับฟันขึ้นให้สุดนะปรับฟันขึ้นให้ชิดเลยอ้าวด้านขวา อ้าวไถเต็มหน้าเลย ดู เนี่ยคมนะคะคมพอดีพอดีนะคมแบบไม่กินเนื้อกินหนังนะคะเพื่อนๆเอาไปใช้ทำงานได้ สบายๆเลยนะคะไปตัดกันเองเริ่มเรียน เอาไว้ไปทำงานนะคะช่างอูก็ใช้ตัวหนึ่งนะใช้มา 2-3 ปีแล้ว ดีมากเลยตัดวันหนึ่งวันนั้นเคยตัดได้ 7-8 หัวนะมันก็ยังไม่หมดนะแบตเตอรี่อ่ะแต่มันก็ขึ้นอยู่การทำงานด้วยว่าเพื่อนๆเนี่ยตัดหัวหนึ่งนานเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ยเห็นช่างเขาตัด 7-8 หัวตัวเองไปตัด2หัวแต่เวลาแต่ละหัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้นะอ่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเศษผมเดี๋ยว ช่างอูจะทำความสะอาดนะคะแล้วก็รีบจะส่งให้คุณเกษินีที่อยู่ขอนแก่น เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ สนใจนะคะก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะคะโทรศัพท์เข้ามาสอบถาม นะคะบางทีไลน์เข้ามาเนี่ยไม่มีแอดมินคอยตอบนะคะบางทีก็สอนลูกศิษย์อยู่นะคะทำงานที่ร้านซาลอนด้วยตัดผมอยู่นะคะก็ไม่ได้ว่างตอบทีเดียวนะใจร้อนโทรเข้ามาเลย เบอร์โทรศัพท์นะคะฝากไว้นิดนึง 0819856234 และ 062-548-3999 นะคะถ้าโทรไปไม่ติดสายไม่ว่างไม่มีคนรับเว้นช่วงโทรสักครึ่งชั่วโมงนะเนื่องจากทั้งลูกค้าที่ซื้อเลี่ยนลูกค้าที่ตัดผมนะคะโทรเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะเว้นระยะโทรให้อูนิดนึงนะคะบางทีไล่โทรกลับไม่ไหวขออภัยด้วยโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนฝากปัตตาเลี่ยนหน้า ด้วย มานะคะ สต็อกไว้แล้วก็รับคม ทีละเล็กน้อยนะคะจะไม่ค้างสต็อกไว้นานนะเพื่อนๆสั่งซื้อเข้ามาวันนี้นะคะโอนเงินวันนี้ก็คือจัดส่งของวันนี้ก่อนเที่ยงนะคะเช็คเลขได้หลัง4 โมงเย็นของทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ เพื่อนๆไปก่อนนะคะฝากคลิปดีๆนี่ด้วยปัตตาเลี่ยนน่าใช้นะคะสวัสดีค่ะ